สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan ครับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับ Bitcoin นะครับว่าณปัจจุบันตอนนี้ Bitcoin นะครับเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับผมทีนี้ครับเราจะสังเกตนะว่า Bitcoin เนี่ยนะครับวิ่งไปวิ่งมา sideway เนาะนะครับก็ นะฮะ ราคาใน 2-3 วันนี้นะครับก็มีการปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับไม่ได้ถือว่าเยอะมากจนเกินไปเนาะนะครับทีนี้คือสังเกตนะครับว่า ราคา Bitcoin เนี่ยนะครับเขาวนเวียนอยู่เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่อะไรนะครับตั้งแต่วันที่22 มกรานะครับจนปัจจุบันนี้นะ ราคาก็ยังคงวิ่งไปวิ่งมาคือวิ่งไปแล้วล่ะ นะครับตั้งแต่จุดนี้วิ่งขึ้นไปประมาณ 30% นะครับ แล้วก็ลงกลับมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่ก็ลงกลับมาใหม่ที่เดิมอีกนะฮะทีนี้นะครับทีนี้คือการ sideway ของเขาแบบนี้นะครับเราก็สามารถทำกำไรกับมันได้เหมือนกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราควรจะเข้านะครับในจุดไหนแค่นั้นเองเนาะนะครับทีนี้นะครับสังเกตว่า Bitcoin เนี่ยเนาะนะฮะ เขาได้นะครับ ทำลายนะครับในจุดหนึ่งนะครับที่บ่งบอกถึงนะว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นนะครับต้องใช้คำว่ามีโอกาสนะแต่ว่ายังไม่ได้กลับตัวขึ้น 100% นะครับ ทีนี้คือจะให้ Bitcoin ขึ้นเนี่ยนะครับก็คือเขาจะต้องทำลายทั้งหมด 2-3 จุดนี้ ทำลาย 3 จุดนี้เมื่อไหร่นะครับ Bitcoin มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ยืนขึ้นแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าราคา Bitcoin นะครับยังคงวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้ฮะก็ยัง sideway อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆเผลอๆมีโอกาสที่จะปรับตัวลงด้วยซ้ำเพราะว่าหน้าเทรดปัจจุบันนี้นะครับก็คือยังคงให้น้ำหนักในการ เทรดขาลงอยู่ดีนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่จะเทรดนะครับขาลงเนี่ยนะครับควรที่จะเทรดตรงไหนได้บ้างนะฮะผมก็มองจุดนี้ครับว่าเอ้ยถ้าราคาเนี่ยนะครับวิ่งขึ้นไปตรงนี้นะครับ2ทั้งหมด3โซนนี้นะครับ3อันเนี้ย มีโอกาสที่จะทะลุเหมือนกันนะครับซึ่งแผน sell เนี่ยนะครับสำหรับใครที่จะ sell เนี่ยนะฮะผมก็มองไว้ว่าอาจจะเป็นจุดนี้นะครับแล้วก็จุดนี้นะครับในการ sell ทางเพื่อเทรด sell หรือว่าเทรดขาลงนะครับ จะเป็น2จุดนี้ ส่วนใครเทรด buy นะครับณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือถ้าเป็นของ day เนี่ยนะครับจะเป็นจุดที่ ลึกพอสมควรนะครับก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับลงมาตรงนี้ นะครับ อันนี้คือของ day นะครับพอเราเข้าไปดู4ชั่วโมงเราก็จะเห็นว่า ใน4ชั่วโมงก็มีจุดให้เข้าเทรดเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นจุดไหนบ้างนะฮะเราก็จะเห็น จุดนี้นะครับจุดนี้แหละเด้งแล้วนะครับ แล้วก็จุดนี้ครับทีนี้คือ จุดนี้ที่ราคาเด้งอยู่เนี่ยครับเขาจะต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้นะครับถ้าเขาเคลียร์ตรงนี้ไม่ได้เขาจะร่วงต่อนะครับ หมายความว่า ถ้าราคาเนี่ยตรงนี้เด้งแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูว่าขึ้นได้หรือเปล่าถ้าขึ้นได้ก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นไปอย่างนี้เลย แต่ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ขึ้นชนะอย่างเงี้ยชนะขึ้นไปนะฮะ เขาจะเป็นภาพนี้ครับ ก็คือวิ่งขึ้นไปแค่นี้ แตะไปเนี่ยแล้วก็ร่วง แล้วมารออีกทีว่าจุดนี้จะอยู่ไหมนะครับ ก็อาจจะกลับตัวขึ้นแบบนี้ นะครับ เป็นต้น ฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า จุดเข้าเทรดของเราจะมีทั้งหมด 2 จุดนะครับ ซึ่งการเข้าเทรดนั้นต้องระมัดระวังว่าตอนที่ราคาขึ้นไปเนี่ยนะครับเขาขึ้นไปทำลายอะไรบ้างนะครับ และเคลียร์ตรงไหนบ้างเนาะนะครับ ฉะนั้นคืออยากจะให้ทุกคนนะครับในการเทรดเนี่ยนะครับช่วงนี้นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับและเนื่องจากตลาดมัน sideway นะครับ อาจจะทำให้เราอาจจะโดนตลาดปั่นหัวได้เนาะนะครับ ฉะนั้นคือพยายามยืนอยู่ในความเชื่อนะครับ ยืนในความเชื่อแล้วก็เทคนิคนะครับที่เราได้ศึกษามานะครับ ฝึกฝนจนเกิดความมั่นใจนะครับ 100%แล้วเราค่อยนะครับ ตัดสินใจในการลงทุนหรือว่าตัดสินใจในการเทรดเนาะนะครับ ฉะนั้นคืออยากจะให้ทุกคนนะครับ มีความรู้ที่ถูกต้องในการเทรดด้วยนะครับผม และสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีความรู้ไม่มีเทคนิคนะครับ สามารถที่จะติดตามนะครับผมได้ที่ช่อง YouTube นะครับ Mixer กิจฮารันนะครับผม แล้วก็ Facebook นะฮะ Mixer การลงทุนแห่งอนาคตนะครับ ฝาก Subscribe ฝากกดถูกใจ ฝากติดตามนะครับ หรือว่าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถที่จะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับผม และที่สำคัญนะสำหรับใครที่อยากจะนะฮะลุยนะครับกับตลาดคริปโตอย่างเต็มที่อยากมีเทคนิคแบบ full technical เลยนะครับผมสามารถเทรดกำไรทั้งขาขึ้น และขาลงเทรดทั้ง spot และ future นะครับก็สามารถที่จะติดต่อแอดมินนะครับเพื่อลงทะเบียนนะครับเรียนคอร์สกับผมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ทุกคนมากๆครับผมสวัสดีครับ